วันนี้พามา เบิ่ง MU57 ครับ ปรับให้หน้าครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องรถไถนาอีสานซิ่งครับ โอ้เราก็ไล่ดีดไก่สมควรเด้อดิ
ไล่หุ่นเมื่อเลยติ
แม่น พี่เอาไปพุ่นเบิดตัวบ่เป็นที่เอาอัน เอาเขตทางอันขวามือนี่ติพ่อ
โอ้ยมาอยู่ไกลมันบ่ได้งานดอกเฮา
ฮะ
มีหมอซ้ำนี่บ่ได้งานดอกว่า
มื้ออื่นก็ ไปส่งเขาแล้วพู้นแหล้ว
โอ้ยสวยพุ่นนะสวยง่ายแล้วออกมา เรียนรู้งานแต่ว่า เจ้าของเราตัว
โอ้เขาดีแท้ย่องแล้วดูพ่อเขาดีแท้ครับ โอ้อัน <laughs> รถพ่อผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่บ้านครับ รถบ่ทัน ได้ถึงปีครับ มันบ่ทันได้ฮอดปีว่ามันบ่รถเรา ออกมานี่บ่ทันได้ฮอดปีดอก อันนี้บ่แม่นอัน สา ติดทางพอดีได้ติ เพิ่นควัดอยู่หั่น มันทางผ่านไปหั่นติ
โอ้ย ทางคาเลย
<laughs>
เดี๋ยวที่จังเฮ็ดใส่เขานี่ยังวะ ดีๆเด้ ที่จังเฮ็ดใส่เขานี่ล่ะ
บ่แม่นว่าขุดสาไว้แล้วเอาค่าปูค่าปลาอันนั้นบ่หายามเขามาเฮ็ดทาง
โอ้ย บ่ธรรมดาแล้ว
ไล่ดินไปพุ่นครับ ไปเฮ็ดเป็นโน่น เฮ็ดเป็นเดินเทียงหน้าครับพี่น้อง ไล่ดินไป เดินเทียงหน้าปลาไผ่นะครับ ไล่ดินให้หน้าไป
ก็ลืมถามลูกน้องคือเว้นแล้วน้ำก้นปีนี่ไหม
ขั้นหน่อยบ่
ลูกน้องเงินสองคันแหม40กับอิหยังแหม40กับ36
เออ เดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไปครับMU57ครับ พบกันคลิปหน้าครับพี่น้อง